ไม่ skin ตะเกียงแบบที่มันแบบที่เป็นหัวคนที่เป็นอะไรนั่นเลย
Exclusive
ปวดเยี่ยวอ่ะเข้าห้องน้ำด้วย
ได้
ว่าแต่ chapter นี้มันเริ่มตอนไหนวะอ๋อ
เนี่ยมามาแป๊บเดียวเลยเราเล่นแป๊บเดียวพอเรารู้ละ เดี๋ยว chapter นี้แป๊บเดียวเลย
หนึ่งนาทีจบอ่ะ
หนึ่งที่จบนี่คืออะไรอะ skip เหรอ
กดออก
เอ่อ
กดมา
ตอนแรกขึ้นไปข้างบนก่อนเออ เฮ้ยลงนั่นไม่ต้องขึ้นไปข้างบนก็ได้มั้ง เปิดประตูใช่ไหมแล้วก็นาฬิกา โอเค แล้วก็กลับ ข้างบนคือคือคือจริงๆไม่ต้องขึ้นข้างบนกันนะเพราะข้างบนมันไม่มีอะไรนี่
กุญแจเปิดห้องลงรถไง
เออวะ ได้ไหมยังโอเค ไปเดี๋ยว แล้วก็เดินไปห้องต่อไป กูจำกุญแจได้เดี๋ยวเปิดให้ นี่กุญแจอยู่นี่ มามาลง basement
ไปซ้ายเลยไม่ใช่เหรอ
อันนี้อันนี้ไม่มีอันนี้มันโน้ตไม่ไม่กูเปิดไว้ใช่ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเปิดอันนี้เปิดไม่ได้ต้องหยิบแฉลง
อ้าว
เอาหยิบแฉลงมาแล้ว นี่นี่ข้างหลังเออ โอเค เนี่ยเนี่ยแล้วก็หยิบกุญแจ แล้วมันก็จะโผล่ออกมา โง่ เออว่ะแต่เมื่อกี้น่าจะรอวิ่งกลับมาไปอยาก <laughs> เห็นมันรอ
อ่ะกูติด อ่ะกูติด
ไปต่อ
ไปดีป่ะแล้วก็ไปนั่นเลย ไม่ใช่อันนี้พามาผิดทางเฉย
เอ้า มีผีด้วยเหรอในห้องนี้
นี่ มันจะมีห้องไหนวะห้องหนึ่งที่มันให้กุญใช้ใช้กุญแจ
ห้องนี้อ่ะ
ห้องไหนวะ
ไปไหนกันนะ
อยู่ไหนวะ
ไปไหน
เอามาผิดฝั่งเหรอ
ข้างล่างไง นู้นไง
อะไรอะแล้วกูขึ้นมาทำไมกูขึ้นตามนั้นมาทำไมเนี่ย อันนั้นทรงผมโยริจีเหรอ
อะไรอ่ะ
เออห้องนี้ใช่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 แล้วกูเดินมาทำไมข้างบนวะ
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวเว้นได้สคริปต์มาด้วย เพราะว่าวาร์ปมาด้วย
นี่แหละ
ไม่รู้
ฮะ ตกใจเหี้ยโดนแล้วโดนอีกรอบนึงก็ลืม
อะไรไงผีสไลด์ไง ไหนอะอยากอยากลองโดนหุ่นสไลด์ใส่ดู ไหนดิอยากเห็นอยากรู้มันจะโง่ไหมหุ่นสไลด์เนี่ย ขอจับมือหน่อยครับ ไอตัวที่มันยืนตรงๆอ่ะน่ากลัว ไม่ถึงว่ามันมันสไลด์อะที่เป็นโดนอะ ไอเว้นโดนตัวไหนวะก็อยากรู้มากเลย ไหนอะเดินเออสมมติเราเดินมาไม่โดนไอ ไอเว้นโดนสไลด์ขอจับมือหน่อยครับ
<laughs> เขาจะมือไหนครับ
ไหนมันเราไม่โดนอะไรเลยเว้นเว้น นี่ตัวดูดผี อะไรผีเห็นผีเหรอ
ไม่กลัวเควิน
เควินก็ไม่กลัวผี
ตัวเหี้ยนี่ไงที่ที่วิ่งตามกูปะ
ใช่ใช่ตัวซ้ายซ้ายซ้ายสุดแหละเออเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวหน้ากูเนี่ย แปลกมันไม่วิ่งละ กลไกไม่ทำงาน เพราะเราวิ่งไม่ได้มั้งมันก็เลยแบบไม่พยายามให้นั่น ไม่พยายามแบบให้มันหลบผี นั่นแหละ ถึงไหน
เธอเธอดูอะไรของเธอ
เออ ประตู โอเคนี่จำได้ละ ประตูนู้น ประตูเล็ก My getting deja vu I never found my missing group or friend บอกแล้วอิเทจี พากาไปกินข้าวบ้าง เลี้ยงกาไม่ดีเลย อันนี้แหละนานอันเนี้ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละนานไกตีหัวใจน่ะที่กูเห็นน่ะ เดี๋ยวเอาข้างล่างก่อนก็ได้นะแบบว่าไล่เคลียร์ข้างล่างก่อนแล้วค่อยขึ้นข้างบน เพราะข้างล่างมันต้องใช้กุญแจอย่างข้างล่างสองดอก มีหนึ่งกับสองข้างบนมีสาม เดี๋ยวเอาห้องนี้ก่อน ไม่ห้องนี้ไม่มี ไม่มีกุญแจด้วยไม่มีเลยเลย ห้องเปล่า แยกกันไปดิ หยิบกุญแจมาด้วยนะถ้าเจอเจอกุญแจสองละกับผีเสื้อหนึ่งตัว มาผีอยู่บนหัวเรา เจออะไรบ้างวะเตะ
เจออันหนึ่ง
กุญแจหนึ่งวะทีนี้ เนี่ยเจอละ
เกียวโก
อยู่ข้างบนผีข้างบนเฮ้ย
ข้างล่าง
ไอ้นัทข้างหลังมึงไม่เห็นผีไง
แล้วไอพีอยู่ข้างล่าง
ไอ้นัทแม่งวิ่งไปกูนึกผีข้างบน
อยู่ข้างล่างอยู่
อยู่หลังไอ้นัทอะผีอะ
กูนี่แหละตอนเนี้ยอยู่กับกูเลยหลังกูเนี่ย
เดี๋ยวเปิดให้มึงไม่มีกุญแจโอเค
ใครอยู่ตรงนั้นอะระวัง
อ่ะ อันนี้กุญแจหนึ่งเหรอนัทได้มาแล้ว
กูไปแล้ว
ผีโง่ที่ผีเข้าไอ้นี่ไม่ได้
เจอกุญแจสามแล้ว ผีมันมาข้างบนหรือเปล่า
ล่างเก็บมันเรื่อง
เก็บหมดแล้วมั้ง กำลังไล่วิ่งวิ่งไล่ดูข้างบนอยู่
นี่มันห้องบิงชิลิ่ง
พี่ผีเสื้อตัวนึง
เจอผี ผีเควิน
กุญแจสาม
นั่นเพื่อน
มาดิ
เปิดดิฟุกเร็วๆๆพี่มา
โอ้ยที่เข้าไม่ได้
เอาไปรอดิ เอาไปรอดิ
ใครสองอันข้างล่างมีปะ
ไม่มีอยู่ข้างบนนั่นแหละมีข้างบนมีห้องไม่เปิดอยู่
ห้องไหนอะ
<coughs> อ้าวเปิดแล้วเหรอ ก็ห้องตรง
เปิดแล้วหลายอันเลย
เปิดหมดแล้วเหรอ
ห้องนี้ก็เปิดแล้วเหลือข้างล่างอะเปิดไม่หมด
ผีชั้นสองห้องแรก เดินไปละ เดินไปสุดห้องเลย แล้วผีมัน target กลับมาหากูทำไมนี่ อุ้ยเกือบละ ผีเดินวนอยู่
เหลืออันเดียว
ผีเดินวนห้องสองศูนย์ห้าโอเคได้ละ
สองศูนย์ห้า
อืม ฮัลโหล
อืม
ฮัลโหลเด
เยี่ยมไปเลย
เดินฝั่งหนูมันใกล้กว่า ก็มีผีเสื้อข้างบน ชั้นสอง กระถางต้นไม้ โอเค
ตามรหัสยังอ่ะ
สองห้าเจ็ดสาม
อืม
อ่านเดิม
มั้ง
ใช่รหัสเดิมอะ
สองห้าเจ็ดสามใช่ใช่ ต่อ
เป็นโมดมันมันไม่แรนทำมาเป็น random มันมันทำเป็นมาเป็นโมเดลไง
ขี้เกียจอะไร อุ้ยแล้วใคร เอามึงเปิดกูรออยู่ เฮ้ย เฮ้ย มึงก็เปิดคนเดียวสิ
แต่แล้ว
นั่นแล้ว กุญแจ ล็อกคือโอนมีผีนะ เอาเป็นเป็นตะโกนแล้วเหรอ
เควินไม่กลัวผี
กูชอบอ่ะ ประตูไหนนะคนละอันเปล่าตรงนี้นี่
อุ้ยเฮียผี
เออ เปิด อะไรอะ
โอ้ยกลับมาเล่นลิงอีกอะ
อ๋อ โอเคมาแล้ว โอเคถึงละ
วิ่งหนีเฮียนี่อีกแล้วเหรอ
อะไรนี่มันผีชุดก่อไง นี่เราฝะไอ้นี่เหรอเขาเรียกอะไรอะ speedrun เหรอ
เสียแล้วไง
มันก็ไม่เรียกว่าเสียนะมันเรียกว่าเราเล่นไปแค่รอบเดียว เขาเรียกอะไรร้อยประสบการณ์เหรอ
กูต้องเก็บปะหรือว่ามันเก็บได้คนเดียวเลย
เก็บเก็บได้หมดเลยแบบคนเดียวก็เก็บ stack ได้ แต่มันต้องเผาทีละอันมันเผามันไม่เผารวดเดียว
เดี๋ยวไปเผากันดิไปไหนอะอันนี้
เอ้าใครแยกมันอะ ดูผีซามูไรอยู่ไหนวะยังหาไม่เจอเลย
เดี๋ยวไปไหนอะเผาดิ
เดินรอบเราเฮียเลยนะ
อืม
โอ้ย
ไม่เจออีกอะ เพื่อนกู
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ
เฮีย
ไอ
รอดด้วยว่ะ
ไอชิ้นส่วนของซามูไรอยู่กูสองอันนะ
ไอ้เหี้ยทำไมเฮ้ยมาอีกแล้ว
อะไร
เฮ้ย
กูมองกูมองไม่เห็นเลย่
อันแน ยืนทำอะไร
ผีหลุดแล้วบอกเลยนะกูมีชิ้นส่วนสองอันนะ
ไอ้ที่ ที่ที่แคมป์ไปตัด
แน
<laughs> กูเห็นมึงยืนอยู่
่ มึงทำอะไรอยู่กับที่
มันยืนอยู่กับ
นี่มึงทำอะไรอ่ะมานี่ดิ ออกมาดิเอเว่น
ไอ้นัทเดินออกไปอ่ะไอ้เหี้ยคือตายเลยนะเว้ย
เฮ้ยแล้วผี
อะไร เนี่ยไม่ตายอยู่นี่ไปไหนอะมึงทำอะไรอะ เอ้าใครก็ยืนนิ่งอยู่เนี่ย
รอด
ไอ้ควายนี่ยืนนิ่งไอ้เฮเว่นออกมา
ทันอยู่ มา
ไปดิ
อ๋ออยู่นี่
อันนี้
Hello there เตะข้างหลัง
ไอเวนไอเวนเข้ากระพุ่ม
เตะมันอยู่กับเพื่อน ในทางนี้ทางนี้ เฮ้ยเตะไปหากันละเดี๋ยวกูไปอันนี้
เอ้าพ่อมึงอะ
แต่เตะกูเจอครบแล้ว
เผาดิ
ที่เผาอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ เนี่ย
มึงอยู่ไหนอ่ะ
เอ้ยไอเต้วิ่งเข้าพุ่ม
เตะอะไรวะ
<laughs>
แล้วไม่มีใครบอกกูเลยว่ามีผีตรงกลาง
อยู่ตรงกลาง
ตรงนี้แล้วอุ้ย
ไม่หาใครไม่รู้ผีอะติดต้นไม้ไปแล้วนะผีอะ
กู อยู่กับกูเนี่ย
เฮ้ยมึงเอาวนไปที่อื่นได้ไหม แล้วไม่เป็นกูอ่ะ
ไอ้เหี้ยโดนอีกอะ
อ้าว กูอีกแล้ว
เนี่ยมีเรื่องสี่แขน
เฮ้ยโอ้โหชิ้นส่วนสามอันเรียบร้อยแตกไปไปหาไหม กูเผาไม่ได้เตมันวิ่งวนอยู่รอบต้นไม้อ่ะ
มันเผาได้แค่ทีละอันมันก็ต้องกดสามทีอยู่ดีอะ
เออเลย
ก็ใช่แต่มันผีมันไม่ target ตอนเราเผา อืมนัด นัดหลัง <laughs> ไอ้นัด ไอ้นัด
ไอ้เหี้ย มึงหันมาทำไมวะมึงเดินกลับไปแล้วเนี่ย
ไม่ไม่มันเดินมันเดินไม่ได้ target เลยแต่มันเดินคู่กับมึงเลย
เมื่อกี้มันเดินกลับไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มันเดินวนกาบรั่วผีคนรั่วเลย
กี่โง่เหี้ย
รั่ว Hello there อะไรเก็บกันไปคนละกันแล้วอะ แต่เก็บไปกัน
เต้
ไอ้เต้อะไร นี่กูเอง
อยู่กับไอ้เต้หนึ่งอยู่คนหนึ่ง
โอ้ยเอ้าแล้วทำไมมัน
กัน
เอ้า
เธอมีผ้าพันแผลปะ
โดนอัดพุ่มเลยอ่ะอะไรอ่ะ ไอเวนเราโดนอัดพุ่มเลย เอาเวนไม่โดนหรอ
เฮ้ย ไม่โดนไม่โดน
กูโดนอัดพุ่มเลยเมื่อกี้เห็นป่ะเวน รั่ว ในบอกแอบพุ่มแล้วรอดไง
พี่ติ๊กไปไหนแล้ว
กูจู
เผาดิ
กูรอดไม่มีใครทำอะไรกูได้เอาไปแล้ว
ไอเวนมา เหล็กอีกอันหนึ่งไง
อยู่ที่ใคร
ก็ตรงที่มึงวิ่งไปมันมีสองอัน
เก็บไปแล้ว
เอ้ยอะไรนี่กูได้มาหนึ่งมันนี่ตรงนี้มันมีสองอันตรงที่มึงมาเนี่ย
ผี
เก็บไปแล้ว
เอาแล้วอีกอันหนึ่งอ่ะ
มันอยู่ หายกันนึง
ก็นี่ไง เอ้าไปไหนละ
เสียงตรงเผาไอ้สัส
เผาไปแล้วเหรอ มันหายไปอันหนึ่งอะทำไมมันหายแล้วตอนนั้นทำไมกูมีสามอันวะ ก็กูเก็บจากตรงนี้หมดเลย
กูอันนึงกูอยู่บน
เผาดิ เฮ้ยกูเจอซามูไรแล้วซามูไรอยู่ขวา ซามูไรอยู่ขวากำลังเข้าตรงกลาง
คือตรงกลางอ่ะ
กำลังอ่ะมันกำลังจะเข้าไหมเหรอ
ให้อยู่ตรงกลางอ่ะด้านซ้ายมือขวามือมึงอะ
เฮ้ยมันเดินบน
เดี๋ยวโน่นละ
อันสุดท้ายมาแล้ว โอเค Free me from the witch. My name is Kurosaki Ichigo.
I am the fastest man alive
ไม่เกี่ยว <laughs> Magic Web Myself in order set ฮะ ขอบคุณสำหรับ follow up เดี๋ยวเดี๋ยวสำหรับ follow up Uh, you are special. The curse has not identified you yet. You still have time. อ๋อมันบอกตอนนี้คำสาปยังไม่ทำงานแต่คุณคุณอยู่เรายังมีเวลา นี่อะไรคือดาบที่ฉัน แบบว่าฉันแบบให้พลังไว้ที่ดาบนี้เอาไปจัดการกับผี เอาถึงเวลาแบบว่าเป็นมอนฮันอีกแล้วเหรอ
ใช่
Come on man I obtained the fucking sword. Come fight me bitch.
เออ we are Master Blade Master of Blade
I obtained the fucking sword. You will die today.
Master
เฮ้ยไม่ใช่นะดิ
You motherfucker.
Master of Blade ไงเราแบบว่า
I have a sword in my bag.
เซียน ดาบ
I have a sword on my back.
วิ่ง
But I don't use it. This is for you. Holy shit ฟันไอ้สัตว์
Holy shit
<laughs> อะไรวะ
What are you doing to me?
There must be a
โอ้
the
แม
คุโซโน่กิ
น้องน้องคนที่หนึ่งน้องคนที่สองปู่พ่อแม่พี่น้อง
ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้คือคนในครอบครัวเราหมดเลยเหรอ
ใช่
แล้วน้องน้องไม่น่าเกลียดดิเพราะมันบอกพ่อกับแม่
พ่อแม่พี่น้องคนอื่นใครก็ไม่รู้เต็มไปหมด
มาแล้วถึงเวลา เราจะไปล่าแมงมุม
มาจาก
ข้างแรมข้างแรมที่หนึ่ง
ว่า
ผีเกิดทางซ้าย ตามกูมา
อ๋ออันนี้เราตีหัวใจก่อนใช่ปะเราค่อยไปเจอมัน
ใช่ ผีมันผีผีเกิดตรงเนี้ยเนี่ยไอ้พวกเนี้ยผีผีเกิดตรงเนี้ยตามกูมา
เฮ้ยเปิดเปิดตู้ไปด้วยดิ ถ้าเดินผ่านอ่ะ
นี่
จะได้รู้ว่ามาแล้ว
ตรงตรงตรงมามาตรงนี้ กูรู้ว่าผีเกิดตรงไหน
มีหัวใจเหรอ
ตีผีก่อน นี่ใช่ปะ
ตีผิดอ่ะ
นี่พอมึงตีนี้เดี๋ยวเปิดหัวใจก่อน
ไม่ติด
เปิดประตูนี้ไว้ตีหัวใจ
อือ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  เรียบร้อย
ไป
ไป
แล้วทางนี้ มาเลี้ยวนี่
ไม่ใช่ทางนี้ที่ยังไม่ผิดนะ
ใช่ทางนี้ทางนี้กูจำได้หัวใจ
ไม่ไปถึงว่ายังไม่ใช่ซอยนี้ นัด ประตู เดี๋ยวเดินดูให้
อ่ามีทางขวาออกซ้ายออกซ้าย
พี่เออ
เอ๊ะทางลงนี่ก่อน
เออทางนี้ก็มีทางนี้มีทางนี้ตรงข้างล่างนี้มีดวงมาเออเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเปิดตู้หน่อยนะมีตู้ เรียบร้อยเหลืออีกดวงนึง
ไป ขึ้นบนนี้
อีก อีกดวงนึงเลี้ยวซ้ายใช่ปะซอยซ้าย
นี่ไง
เออเจอละ
เปิดตัว
ไม่ต้องเปิดหรอกตายแล้วอือ อีอี อี ถึงเวลาแล้ว สามา
อ่อนแอลงมันอ่อนแอลงมันอ่อนแอลงแล้วมันอ่อนแอลง
สังเกตดูไอ้หัวใจนี่คือเหมือนเหมือนตรงตรงท้องมันเลยอะ สรุปมันเป็นหัวใจเลยเป็นท้องแล้ว แต่มันบอกเป็นหัวใจนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ช่วยตีหน่อยช่วยตีหน่อยช่วยตีหน่อยครับ
อยู่ตีอยู่ตีอยู่แป๊บนึงบอตายแล้วโอเค มา
เร็ว จะกูกูกูจะตายละโอ้ยโดนอะไรวะทำไมมันแรงนะ อุ้ย เอาใครตายอ่ะอุ้ยตายสอง อุ้ย อุ้ย เอามันมีหลอดเลือดเราอยู่ขวาบนเนี่ยมองไม่เห็นเว้ย ตายละ เฮ้ยเฟสสองละปะ เออเฟสสอง แล้วเลือดมีคิดดูเลือดกูเลยหนึ่ง มาดิอ๋อเอา ไม่แค่เดินชนกูก็ตายหรอ จัดการมัน โอ้มันโหดจังวะ
เข้าใกล้
ไม่แค่เดินผ่านเลยก็หมดจะหมดตัวแล้ว เลยดู
<laughs> แม่มดแม่งเอาดาบไล่ฟันไอ้สัส
<laughs>
เอาเจไอ้นั่นมึงไปไหนอ๋อยังอยู่นี่หว่า
กี่ชีวิตพอ
กูไม่เอาธรรมะเด็กกูผมคุณละ
ฟันมันฟันมันอ้อ กูตายกี่รอบวะเนี่ย
เควินเอาแขนต่อยมัน หยุดใช้ดาบ
เร็วดูด ดูดไม้ดูดหินเร็ว
เออดูมาดูหินไอ้ ไอ้ให้มึงดูเหล็กจากดาบไปต่อยมัน
เหี้ย
ไอ้เควินตัวอ่อนไอ้สัส ไอ้ถอดกระดูกได้เควิน
จะกลับมาเควิน
ไปหาหมอจัดกระดูกบ่อย
เอาเควินโดน โอ้ยเรียบร้อยถึงเวลาโหวตฆ่าไปแล้วเอ้าเมาไปไหนนะ
ว่าไอ้สัตว์
เนี่ยหมด เควิน ไอ้เควินไปจัดกระดูกไอ้ตัวหมุนคอหมุนติ้วเลยสัส
โหวตฆ่ามันโหวตฆ่ามันเควินเอาวะเอ้ยเรา ปิดรันอะ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ท้อแท้
เควิน เควินถอดแขนดูเควินถอดแขน ทำไมแขนข้างอยู่ทำไมแขนข้างนี้หลุดวะดูเท้าเท้าไปข้างหนึ่งเป็นหุ่นยนต์ข้างเป็นอะไรแม่งไม่รู้ตัวหัวไม่คนละส่วน
หัวมึงแปลกหัวมึงต้องเป็นนั่นไดมอนเฮด
เฮ้ย
คืออะไรอะ
วอตอายุเล
ไม่รู้
เออ
ทูเชี่ยแม่เราโดนไอ้นั่นวะ
วอลยูเลตทูธเออเครื่องมือไรประโยชน์
นั่นไง โดนพวกมันแบบ
โดนแดก
ใช้งานไม่ได้ไง ก็เอาไปเก็บ
You free your assure to save your parent อ๋อ นี่คือเราช่วยทุกคนในครอบครัวของเราออกมาได้ วันต่อมาฉันตื่นขึ้น อะไรคือ anxious heart bro down ใจหาย
เชี่ยกรีด จบละก็คือถ้าเรา ถ้าเราช่วยแต่แรกเราก็จะโดนทำเป็นเครื่องมืออีกไง
เออไม่ถ้าเกิดเราช่วยเนี่ยคือเราจะไปเป็นพวกเดียวกับเขาเพราะว่าเราใจอ่อนแล้วเราก็โดนแม่จับไปแต่ถ้าเกิดเราฆ่ามันเนี่ยเราเราก็ได้ฆ่าแม่แล้วก็ช่วยคนในครอบครัวแค่นั้นเองไม่มีเหี้ยอะไรเลย หมดแล้วแค่นี้ โอเค จบ